มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไร ไปดูครับเป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน s i n e x Thailand ในกลุ่มของ Healthcare นะครับ ก็คือหุ้น IMH หรือว่าบริษัท Intermedical Care and Lab Hospital นะครับไปดูความน่าสนใจของหุ้นเล็กสเปคแรงที่อยู่ใน MEGA 10 ได้เลยนะครับ โดยหุ้น IMH เป็นกลุ่มโรงพยาบาลซึ่งประกอบด้วยธุรกิจที่ 1 เป็นโรงพยาบาล Intermedical Care and Lab นะครับ อันที่ 2 เป็นโรงพยาบาล IMH ธนบุรี อันที่ 3 เป็น IMH Medical Hub นะครับผมซึ่งจะเปิดให้บริการกลางปี 2568 นั่นเองนะครับ ก็สรุปว่าเขามีทั้งตัว lab แล้วก็ตัวโรงพยาบาลอยู่ด้วยกัน 3 ที่ด้วยกันนะครับที่จะเปิดในอนาคตด้วยนะครับผมโดยตัวรายได้นะครับ ลดลง 31% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสตัวกำไรลดลง 59% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสเรียกว่ารายได้กำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวหนี้สินลดลง 21% Q on Q ตัวสินทรัพย์ลดลง 1% Q on Q นะครับ รายได้ไม่ค่อยสวยกำไรไม่ค่อยดีนะครับ PE ก็ตึงๆอยู่ที่ 14 เท่านั่นเองนะครับ ราคานี้ก็แปลผลกันได้ว่าลงทุน 14 ปีคืนทุน ถ้ายังโตไม่ได้มากกว่านี้นะครับ PBV Book Value อยู่ที่ 2.99 เท่าก็เกือบ 3 เท่านะครับบ่งชี้ว่าราคานี้ก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของประมาณเกือบ 3 เท่านั่นเองนะครับ แต่ว่ายังดีที่โดดเด่นด้วย DE ratio หนี้สินลงทุนค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ที่ 0.32 เท่านะครับ ถ้า DE ratio หนี้สินลงทุนน้อยกว่า 1 ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้หนี้น้อยเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับยิวปันผลมีมาให้เล็กน้อยที่ 1.21%ต่อปีพอได้เป็นน้ำจิ้มนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดจะลงทุนใน IMH ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่สนใจเชิง VI จะไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟ ก็ไปดูตัวกราฟได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปนะครับ มี histogram นะครับ สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเลยครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วนะครับ แล้วก็มือว่างไปก่อนยังไม่มีสัญญาณเข้าซื้อแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ครับ Time Frame Week ก็พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเช่นกันนะครับบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง time frame week นะครับเพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วเช่นกันนะครับ ยังไม่มีสัญญาณเข้าเหมือนกันนะครับ ดูตัว time frame day นะครับ time frame day เป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำยาวๆ แต่แท่งไม่สูงมากนักบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อ แต่ว่าไม่ bullish มากนักนะครับ เพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรก แล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณ take profit แต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนๆ รักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ